เลิศ หลังคาปิดเปิด ถูกใจมาก นี่นะคะบ้านในฝันของคนบ้านนอก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูเบื้องหลังของการ ทำ greenhouse นะคะ บ้านสำหรับปลูกผักนะคะ บ้านในฝันที่อยากจะได้มานาน ก็เลยต้องสละที่หลังบ้าน ประมาณหนึ่ง แล้วก็ตัดต้นไม้ ต้นนี้นะคะ ต้องตัดทิ้งค่ะ เพราะว่าเกะกะนะคะ เกะกะตู้นะคะ ก็ใช้ คนหลายคนเหมือนกันเพื่อที่จะทำภารกิจนี้ เช่ารถซื้อดิน มาเกลี่ยที่นะคะ นี่คือผู้รับเหมานะคะ เจ้าของมาเอง คนถ่ายยืนอยู่ในบ้านค่ะ หนวกหูเสียงเรื่อย ต้นไม้ก็ทยอยตัดทีละกิ่ง ตัดเสร็จแล้วก็ ผู้รับเหมาเขาก็จะเอากิ่งไม้ไปทิ้งให้เรานะคะ ตัดลง ต้นนี้ก็เป็นต้นถั่วนะ เป็นต้นไม้ที่แบบออกมาเป็นเขาเรียกอะไรฮาโซโนตกินได้ค่ะ เป็นตระกูลถั่วอีกอันนึง แต่ทีนี้อยากจะได้สวนอะอยากจะได้ที่ปลูกผักอะตู้ปลูกผักอะ ก็เลยต้อง เอาทิ้ง ส่วนต้นทางซ้ายมือก็คือต้นเชอรี่ ต้นนี้เก็บเอาไว้นะคะ เอาไว้ให้นก ตัวเองไม่ได้กินหรอก ส่วนต้นถั่วนี่ตัดทิ้ง ดูเขาทำงานไปค่ะ ยืนอยู่ในบ้านดูเขาทำงานไป แล้วเวลาเขาอยากจะได้กาแฟก็ เดี๋ยวเขาก็ตะโกนบอกมาเอง มาแล้วรถคันนี้จะมาขนเอากิ่งไม้ที่ตัดลง ต้นไม้ที่ตัดลง ถอนเอารากไปด้วยเลย เสร็จแล้ว กำลังจะทยอยเอากิ่งไม้ขึ้น รถ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะ ถอนเอารากขึ้น ยืนดูเขาทำงานก็เพลินดีเหมือนกันนะ 3 อาทิตย์ถัดมาค่ะ หลังจากที่ตัดต้นไม้แล้วก็เกลี่ยพื้นดินให้เขานะคะ ตู้ที่เราสั่งเอาไว้ก็ ทำเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะนำมาติดตั้งแล้วค่ะ อันนี้คือเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ วันที่ 1 กันยานะคะ เขาก็มาประกอบตู้ให้ แมวก็อยากจะรู้อยากจะเห็นซะเหลือเกิน โชคดีนะที่วันนี้อากาศดี 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนตกทุกวันเลย ใกล้แล้ว มีหลังคาแล้วบ้านในฝัน เสร็จแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับปีหน้านะคะ ปลูกผัก ใน greenhuose บ้านในฝัน อยากได้มานาน เดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้ก็จะเอา พวกนี้เข้าไปในตู้นะคะ แต่ว่าก็ยังต้องเอาดินมาใส่อีก ต้นมะกรูด โอ้ยใครมาทำร่วง สงสัยลูกแมวแน่เลย ทำมะกรูดแม่ร่วงเนี่ยฮะ ย้ายไปย้ายมาก็หักไปแล้วกิ่งหนึ่ง จะต้องเอาไปใช้ นะคะ เพิ่งจะเสร็จหมาดๆนู่นดินกองนู้นจะเอามาใส่ในตู้นี้ ก็คือมะเขือนะคะจะทิ้งไว้ในนี้ ดูซิว่า จะรอดไหมหน้าหนาว พริกอย่างงามมะเขือ ดินจะเอามาใส่ เลิศ หลังคาปิดเปิด ถูกใจมาก นี่แหละค่ะบ้านในฝันของคนบ้านนอก อยู่กินแบบเพียงพอเนาะปลูกเองกินเอง ส่วนตรงนี้ก็ อันไหนอยู่ได้ก็อยู่ถ้า ทนความหนาวไม่ได้ก็ แล้วแต่เวรแต่กรรม เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะนี่คือวิวข้างๆนะคะเป็นธรรมชาติมาก ท้องฟ้าสวยๆสวัสดีค่ะ